ท่านผู้ชมคะตอนนี้ใบอ้อนนะคะ เปรียบได้ว่านั่งอยู่กลางทะเลสาบหรือว่าอยู่กลางเขื่อนก็ไม่ปานนะคะ ระดับน้ำตอนนี้นี่ คาดว่าจะอยู่ที่ระดับความสูงประมาณ 3-4 เมตรก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ทางด้านหลังเรือนี้ก็จะมี ประชาชนอีกประมาณ 7-8 ท่านนะคะ ที่ร่วมเดินทางมาเยี่ยมพี่น้องประชาชนด้านในด้วยกัน ซึ่ง ทางด้านหน้าที่มองเข้าไปก็จะเห็นหลังคาบ้านเรือนที่ ท่วมสูงมิดชั้นหนึ่งไปแล้วนะคะ สังเกตดูจากทิศทางทางด้านหน้านะคะ ตอนนี้ใบอ้อนเองก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าเจ้าหน้าที่ทางท้ายเรือเนี่ยเขาจะพาเราไปยังณจุดใดแต่เท่าที่ทราบมาคือ เราจะไปแจกจ่ายข้าวของถุงยังชีพนะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องทางด้านใน ซึ่งมีประชาชนอาศัยอยู่กว่า100ชีวิตนะคะ ถ้าท่านสนใจที่จะช่วยเหลือ หรือร่วมบริจาคสิ่งของท่านสามารถติดต่อมาได้ที่สถานี Asia update หรือว่าติดต่อเข้ามาทางเบอร์โทร call center ที่ขึ้นอยู่หน้าจอณขนาดนี้นะคะ
พี่น้องผู้ประสบภัย บอกให้รู้ว่าเราจะไม่ทิ้งกัน ร่วมประสาน บอกให้ไทยช่วยไทย ซับน้ำตา ให้เขาเพื่อสู้ต่อไป ทานน้ำใจ หลั่งไหลเพื่อไทยด้วย